รีวิวซอสอ่าสำหรับทาโก้นะคะ แล้วก็ อ่ามันสามารถเอาไปใส่ในพิซซ่าได้ อันนี้เป็นซอสทาบาสโกมันจะเหมือนอารมณ์ซอสศรีราชาผสมอ่าเครื่องเทศของเม็กซิกันนะคะ พวกนี้เป็นของเม็กซิกันเลย คือฝรั่งเขาจะฮิตยี่ห้อนี้มากทาบาสโกแล้วก็อันนี้เพิ่งออกใหม่นะคะ เพิ่งออกใหม่ตอนนี้ ตอนนี้เลยเนี่ย หกสิบสี่ โครนคูณ สาม เอานะ สาม นิดๆน่ะ แล้วก็อันนี้เป็นจาลาเปโนจะเป็นจาลาเปโนมันจะเป็น feel อ่าพริกพริกหยวกดองของฝรั่งอ่ะ ที่เปรี้ยวๆอ่ะ เออพริกหยวกพริกหยวกที่ไม่เผ็ดอ่ะ Haba habanero what are they included ฮะ
It's very strong uh, chili.
Strong chili what
Yeah.
อ๋อ there is a what are they
Habanero pepper.
เออครับ อ๋อ เป็นพริกเผ็ด พริกที่ขึ้นชื่อว่าเผ็ด เผ็ด อ่า เผ็ดระดับอะไรนะ ที่แบบว่า เผ็ดกินแล้วเผ็ดร้อนที่เขาฮิตๆกันน่ะ อ๋อ แล้วก็ นี่
Let's see here.
ผู้ชาย
This is
คลั่งมากเลยตอนนี้ <laughs> ผู้ชายไม่ไปไหนเลย ไหน
this is one normal chili.
อันนี้ เออ อันนี้พริกธรรมดา ถ้าบ้านเราก็เหมือนแบบพริกจินดาซอสศรีราชาน่ะ อันนี้แหละ
A habanero.
อันนี้เป็นพริกเม็กซิกันอะพริกที่แบบเผ็ดกี่ระดับของในโลกอะที่คนไทยกำลังฮิตๆว่าแบบกินแล้วเผ็ดเผ็ดอะไรเผ็ดจะตายนะ อันนี้ yeah yeah I already already tell them
Oh, for taco. Mm.
so ผู้ชายชอบมาก <laughs> อีพอ what what do you Ingenting
What?
Ingenting
Why?
Ingenting
Why?
Why you do
Spicy.
โรเบิร์ต กูมีผัวนะกูไม่ได้มีลูก
Yeah, okay, I, I buy one to test.
<laughs>